สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์V ขับ สี่ นะฮะ โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจบศูนย์บาทได้ลงจัดรวมโอนประกันภัยเรียบร้อยครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆครับ หก ปีด้วย เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ สีขาว สีสันสวยงามรอบคันเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ เดิมๆเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ขับสี่ โฟร์ wheel ยางดอกเรื่อยๆครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ภายในสวยนะฮะ เบาะหนังสีเบจ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเครื่องเล่นจอ แอร์แบ็คคู่นะฮะ แอร์ดิจิตอล เบาะสภาพสวยเลยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก ท้ายก็กว้างขวางนะ มีแอร์แถวสองแถวสามพร้อมครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพครับ